สวัสดีครับกับเสียงไก่ขันยามเช้าทุกคนครับ สวัสดีชาวโดเรมี่ทุกท่านครับ อ่าวันนี้มาสอนทุกคนลบ cache นะครับ คือบางทีอ่ะเราไปเล่นเซิร์ฟหลายๆเซิร์ฟมาอย่างเงี้ยแล้วไฟล์มันมาอัดถมกันอยู่ในตัวเกมหลายๆร้อยกิกหรือว่ายี่สิบกิกอะไรเงี้ยเออแล้วมันทำให้เราเกมเรา lag นะครับ เราก็เข้ามาที่ อี เอส ซี ก่อน ขึ้นหน้าเมนูนี้แล้วก็ setting กดขึ้นไป ถ้าเราไม่ได้อยู่หน้าไหนเลย ให้เราเลื่อนมาฝั่งขวาสุดตรงนี้ Advanced เนี่ย เออ กดเข้าไป ปุ่มสุดท้าย แล้วก็ Show in Explorer ไม่รู้อ่านถูกมั้ยแต่กูเก่งอังกฤษเว้ย <laughs> เอาโอเค ทีนี้พอเรากดไปแล้ว โฟลเดอร์เกมจะเด้งขึ้นมานะครับ มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ เด้งมา
อืม
เราก็เข้าไปที่ Resource
อืม
เห็นไหม ในเนี้ยมี Resource ที่แบบว่าเป็นไฟล์ cache ของแต่ละเซิร์ฟมันรวมมันอยู่ในเนี้ย เราก็ลบแม่งไปให้หมดเลย
อืม
ลบ อย่าลืมปิดเกมด้วยทุกคน ปิดเกมก่อน
อืม
อืม
แล้วก็ โอเค
อืม
ลบ เรียบร้อย แค่นี้แหละ ทีนี้พอเสร็จ เราก็ต้องโหลดเข้าเกมใหม่ เป็นเรื่องธรรมดา แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
อืม
ลองไปทำดู อาจจะทำให้คอมคุณลื่นขึ้นก็ได้